Sorry ass D J.
เมทห้าไม่น่าไหวไหวเหรอวะ
แนะนำว่าไม่ควร
จะเล่นเมทห้าเหรอ
เมทเมทเขาบอกเขาถามว่าจะเล่นเมทห้าเหรอ พอดูไลฟ์อยู่ ฮะดีม
เอาไหมล่ะฮะ
เขาถามว่าจะเล่นเมทห้าเหรอ เมทห้าเหรอ
ใช่ ใช่ เมท่า
จัดเลยพี่เล่นไหมล่ะ
เอาเลย
เมทห้าเอาจริงดิ
เออ
เพื่อคอนเทนต์ไง
เอามีสมัครใจละหนึ่งผมอะ จะเอาไหมล่ะ
เมทห้าวะ เมทมีตัวอะไรบ้างวะ
จริงดิเมทห้า
ไม่ได้ในแรงคอน
จะดีเหรอ
ไม่ได้
เฮ้ยจะกดจะดีเหรอแต่กดเลนกลางแล้วนะ
โอเคเมทห้าก็เมท
ไม่น่าวะเฮ้ย เอาลง
จะดีเหรอแต่กดเลนกลางแล้วอะ
เราจะวางตำแหน่งกันยังไงครับ <laughs> ใครอยู่กลางแต่มาเกงก้าขอมาเล่น carry นะ เฮ้ยแต่ปีหน้าก็เล่น carry ได้นะ ได้ปะ
เพต้าเขาขอแครี่อะ
คิกซี่คิกซี่ไปกลางดีกว่าคิกซี่ไปกลาง
แจ็คไปออฟเลยแจ็คออฟได้อยู่
ฮะ
แจ็คออฟเลย
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปออฟให้
โอเค
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
ผมเล่น ใครเล่น sup อ่ะ
รองเท้า
ห้าวินาที
ผมเล่น sup ใช่ไหม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ผมออกแท้งเลยไหม
ไม่พี่
สนับสนุน
พี่ต้องของพี่มีรูนดูดเลือดได้ไง
I will make darkness the only absolute. I will make the world surrender.
เอ้ย อ๋อ
There is no stopping me.
ไม่ได้เล่นนานแล้วตัวนี้
The old Lorian no longer exists.
ถ้าจบเลยครับ
จะไหวเหรอวะ <laughs> ไหวไหมไม่ไหวเดี๋ยวก็รู้ ทีมอย่างนี้ <laughs> เอาดาวไป
Was it
ไม่ใช่เอาใจนะเอาดาวไป
เอาไปเลย
You tell they're all hypocrites.
เอาเดาไปเลยไม่รู้จะไหวหรือเปล่า
โอ้โหฟิกเป็นไง เป็นไง เดี๋ยวจังหวะนี้ผมเอาครับ ผมเอาครับ จังหวะนี้ผมเอาครับ เอาดิเอาเอาเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ อุ้ยฟิก
เติมโอ๊ตเติมอุ้ยอุ้ย
ฟิก ไม่พอ
โยน
damage ไม่พอ
อบโยนอบโยน
Shunizu Bavauhor!
ตุยแน่ตุยแน่
บัตบัตอยู่ในพุ่มนะบัตอยู่
เนี่ยจะเล่นเบต้าเราอะ
โจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ้าว <laughs>
ถอยก่อน
Let the people see how this world truly is.
สู้สู้ <laughs> เมนฮะ
I have you in the palm of my
อยู่ในบ้านฟ้าให้กำลังใจด้วยสู้สู้
บัตรบัตรขึ้นบนนะบัตรขึ้นบนนะบัตรขึ้นบนนะ
ฝากดู buff แดงศัตรูที
รอรอบวกรอบวกรอบวก
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
รอบวกรอบวกรอบวกอ้าว มาแล้วดีกว่า
อุ้ยโดนตันโหล ไปกันนะครับ ไม่ได้อ่ะเพราะบวกแล้วเทมันท่ามันถ้าเกิดพี่เข้าเทมันไถ่อะ
Ally has been defeated.
ไม่แตก
Make darkness the only absolute.
ไม่แตก แล้ว
I will make the world surrender.
สะดุ้งเลยแม่งพุ่งอยู่ในป่า
โอ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
โอ้ย
ไว้เล่นข้างในเราไว้เล่นข้างในไว้เรา
โจมตี
ตายตายป่ะตายป่ะตาย
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โดนดักป่าทั้งนั้นเลยวะ
ไม่ ไหวไหมเนี่ย
ว่ะ
ไหวนะ เดี๋ยวรอเล่นเกม พี่ต้องออก แบบนี้ตัดเลือดพี่ไม่ออกนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไร
เมจเราเยอะอยู่แล้ว
กล้าอยู่แล้ว
เดี๋ยวพี่วางอันนี้ไว้แถวนั้นเลย
หายไปแล้ว
ยังยกไม่ได้ที
แจ็คมาช่วยทีหน่อยแจ็คแจ็คโอ้โหเนี่ยเรียบร้อยโดนเห็นแล้วเนี่ย
ไม่มีไม่มี ยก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 เทลยกเทล ข้ามไม่หาเทลเทลตุย
Enemy has been defeated.
<laughs> ได้อยู่นะคอมโบอ่ะ
Enemy has been defeated.
ถึงจะเป็นเมจแต่สกิลไอ้นี่ซีซีมันเยอะอะ ทำใจนะครับ ถึงจะตีป้อมไม่แรงแต่ซีซีเยอะครับ
นี่เห็นมันก็อยู่ในพุ่ม มีเห็นมันก็อยู่ในพุ่มไว้
เฮ้ยแตกด้วยนะเนี่ย
Team has destroyed a tower.
ขึ้นไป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 
เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ
The old
<laughs> ผมออกล้างนะ
no longer exists.
<coughs> หรือจะเอาฮิว
ล้าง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  เราโดนช็อตเทนไถห้ามาจะอันนี้
I have you in the palm of my
ก็ตก ไม่มีใครออกเอ้ยมีออกห้าทีซีให้แจ็คคนเดียวเอง
Black magic is here.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
My magic, it whispers to me.
เหยียบซ้ำอีกที มานาจะหมดว่ะ
Let the people see how this world truly is.
เฮ้ยบนบนบนเราไม่ได้ดูเดี๋ยวเราไปเอาบนก่อน มียกนะมียกให้มียกให้ ยกให้ไปเลยอะ ทั้งตัวเลยหัวใจ
ไปไหนอะ
ยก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 คู่ยกคู่ยกคู่ยกคู่
สวยสวยพี่สวยสวย
คุณหลวงผมหลวงผมหลวงผมหลวง
ปัดหายปัดหายปัดหาย ปัดอยู่ล่างใช่ไหมเฮ้ยคนล่างตอบสะบัดอยู่อ่ะ
มันเป็นคอนเทนต์ฮะ เฮ้ยบัตตุย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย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 มังกรจะตีตายมังกรจะตีตาย แย่แล้วมังกรจะตีผมตาย
Mina ho Nathaparan.
ผมกันล่างนะกันล่างนะ
ได้
กันล่างนะกันล่างนะ
Overwhelming power!
เราลืมไปอีกตัวได้ยังไงเนี่ยอีลินไง
อีลินเป็น carry ไม่นับเป็นเวท ไหม
แล้วพี่เอาไปลินกลางทำไม
เออ ถ้าอีลินมันจะเป็นมันจะเอาเปรียบผมไงมันไม่ใช่ที่เลยไม่เอามามันไม่ตรงคอนเซปต์ไง มันเป็น carry ไปเล่นเวทไงอุ๊ย ยีนาอะไรเนี่ย
แค่นี้ยัง
พี่โกงเหรอ
ยังไม่อยู่อ่ะพี่
พี่โกงเหรอ ยีนาเอาเหรอ
The age of black magic is here.
หนีไปไหนอะ ยกนะครึ่งหลอด
พี่บัฟฟ้าหาย บัตหายบัตหาย
มีล้างนะมีล้างนะ
แจ็คออกนั่นเลยโบเคนสเปียร์โบเคนสเปียร์
Idiot believers in Vader. Can't you tell they're all hypocrites?
ไม่ใช่โอคลิปโอคลิปขอโอคลิป
I have you in the palm of my hand.
ผมมียกนะผมมียกนะ บนระวังนะโดนปิดสี่นะมียียีน่ามายีน่ามา ยกรอยกรอยกเทลยกเทลยกเทล ล้วงเทลล้วงเทลฟิกฟิกฟิกเทลฟิก ล้วงเทลล้วงเทลล้วงเทล เทลตายเทลตาย
You have defeated an
เอาแค่กะลี่พอแล้ว
เฮ้ยแจ็คไม่ใช่ทางนั้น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 
เดี๋ยวดูดิใครเป็นไงบ้าง ยีน่ากูเลย
เอาเอายีนาเอายีนาเอายีนานะ
เอาละครับจังหวะนี้สามตัวฮะ วิ่งมาโป๊กไปหนึ่งที ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ <laughs> สู้ๆนะทุกคน
Shunizu Bavauhor!
ฝากดูแลป้อมด้วย
เอาไว้ล้วงเทลอย่างเดียวดีกว่าเพราะตัวผมจะเข้าได้สุดมากกว่าคนอื่น ผมมียกนะ
The old Lorian
ต้องการกำลังเสริม
longer exists. The age of black magic is here.
เฮ้ยยีนาโดนล้วงยีนาโดนล้วง
กลาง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 
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปยีนาโดนล้วงอะ
Surrender to me, you fragile soul.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาไม่ใช่ยีนาดีกว่าเมื่อกี้บัตรนี่ว่ะ
This overwhelming power!
สี่วิมีมียกสี่วิมียก ยกมาแล้วนะยกมาแล้ว
I have
โจมตี
palm of my hand.
นี่ไปถึงปะ
โอ้ยโดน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 
เฮ้ยเฮ้ยไหล
โอ้ไหลไหลหมดไหลให้หมดไหลให้หมดไหลให้หมดดิมาดู
เฮ้ยโดนตันอีก
I have you in the palm of my hand.
โอ้โหไปถึงทางตันช่วยด้วย <laughs> จุกแล้วมันหลบไม่ได้ โอ้ย พลังให้เมธห้าก็เอาวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
<coughs>
เราได้แค่ต้นเกมด้วยถ้าออกกันเวทแล้วเราไม่น่าไหวแล้วล่ะ
ไหว ไม่เอากันเวทแล้ว เจาะเข้าช่วยดิ
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
ครับ รอล้วงครับ
ถอย
Minchang Horani Wing.
เอา มาเกงก้า
แจ็คระวังโดนพุ่งแจ็คระวังโดนพุ่ง
เอ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพน่าโดนล้วง ผมมานะมียกด้วย โอ้โหเพน่าแรงอยู่นะ
I long for power.
เลดเกมอะ ลิเลียอีกอะลิเลียโป๊กเป็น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 เปอร์เซ็นต์เลือด ลิ้นพันโป๊กเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดดิ
โอ้แล้ว
<coughs> โป๊กสองแล้วก็ขวนเป็น
ปวด เลือด
ศัตรูเรียก
เปอร์เซ็นต์เลือด
Dark Slayer ออกมาแล้ว
มี
Idiot believers in Veda.
มียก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 
Can't you tell they're all hypocrites?
เหมือนจะมีคนอยู่ในพุ่มเมื่อกี้
I will make darkness
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
I will make the world. Can you feel it?
ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้วยีน่าเข้าหลัง
I have you in the palm
โอ้โหไหลวะ สวย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยได้หมดได้หมดได้หมดไหมการได้หมด อุ้ยไหมการยังเอา
และ
<laughs> เฮ้ยตุยหมดเลย ชนะอีกแล้ว
เดี๋ยวตัวอะไร
Double kill.
เฮ้ยแล้วเกิดถ้าเกิดเป็นแทงเป็นแทงห้านี่ <laughs> เราจะชนะไหม
แล้วก็แบนตัวเทนน่าเกลียดไง
เฮ้ย คอนเทนต์สำเร็จแล้วเนี่ยชนะเฉยเลย
แทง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 
เออต้องเกริ่นไว้ก่อนนะครับนี่คือแรงคอน
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
แต่คอนต้นนะคอนต้นนะ
เดี๋ยว
เฮ้ยผมมารับผมมารับดึงไว้ดึงไว้ที โอ้โหแต่ไกลจังเลย ไกลมากอะแต่ถ้าดึงไว้มันมันตุยแน่นอน สวยเล่นได้นะบัตรอะ ผมมียก อุ้ยมันไม่เป็นอย่างที่คิดนี่มันไม่เข้าเลย ทำอะไรอะ ผมเนี่ยผมเนี่ยทำอะไรอะ
ทำอะไรอ่ะ
ผมไม่ทำอะไรอะ
โอ้เกิดมาเพื่อโยนแท้
ขอโทษ เราขอโทษเราซื้อเวลาให้แล้วกัน
ๆไปเลย
See how this world truly is. Your tower has been destroyed.
มันไม่ให้เราไป เรารอดแล้ว
รอดจริงฮะ
โอ้ย
นั่นไง
<laughs> เราขอโทษ เราต้องออกเจ้าเวท <coughs> มันมี
Legendary!
ออกเวทยังไงให้ตีแทงเข้าวะ อุ้ยปีหน้า รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยโอ้ยยกสวย อุ้ยยกสวยจ้าแต่โดนไถ่สวยกว่า โอ้โหหมดเลย
ไปแล้วไก่ทั้งทีมเลย
ดีมดีมพี่มียกอยู่กันยังกันได้อยู่เว็บหนึ่งอะ
Your team has destroyed a tower.
ชนมัน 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 นี่แน่ ล้วงได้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  <laughs> เราล้วงได้เลยเฮ้ยหลังเข้าดิม
เฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวมา มันมีตัวมา
สวย
มันมีตัวมา
สวย
เม้มปากแล้วเมื่อกี้
เอ้ย ทำไงดีฮะผมแจกคนเดียวเลยฮะ แหมเมื่อกี้จะไปถึงแท้งแล้ว เมจจะไม่รอดเลยเนี่ย <laughs> คิดไปถึงแท้งแล้ว แทงก็ต้องมีตัวต้องมีตัวโล่แน่ๆตัวหนึ่งอาดูอินแล้วเมจแรงๆทานละ
เฮ้ยไหล ไหล
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เราต้องไฟเดียวจริงๆแหละเราต้องรวมเป็นกลุ่มรวมพลัง
อืมตอนเราน้องแก๊งต้องแก๊งเป็นหมู่อ่ะอย่าแยกอย่าแยกอย่าแยก
damage ห้า
แบบเนี้ยอุ้ยไม่โดน
เฮ้ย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 เกือบตาย เอาแล้วเอาแล้ว
ล้าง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 
คาเทเลย
เฮ้ยเฮ้ยเทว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 
แอกโดน แอกโดน
เทลจัดเลยอะเทลเนี่ย
เทวฟรีจัดเลย
ตายแล้วไอ้แม่งมีใครเห็นแล้ว
แล้ว ดาร์กแน่เลยเนี่ย
ไม่ออกตัดเลือดป่ะ ไม่ออกตัดเลือดป่ะ เฮ้ยออกดูเลือดได้เนี่ย <coughs> เฮ้ยรอผมด้วย ผมมาแล้ว บัตรเข้า เลือดน้อยอยู่ข้างหลังก่อนผมมาผมมาผมมียก
สามได้สามได้สามได้สาม ตัดคีบตัดคีบตัดคีบ
ได้สาม
เดี๋ยวผมกันให้
โดดเลยโดดเลยมันเข้านะดีมบนได้
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยบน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 
อุ้ย
ดีเลย
อุ้ย อุ้ย จะโดนคีบตีตาย
ดีมได้ไหมดีมได้ไหม แทงมาแล้วดีม
ไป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 
มียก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 
ผมตีสี่ทีแตกผมตีสี่ทีแตก
มียกมียกมียก ไม่มีแล้วยกไม่มีแล้วยกใช้ไปแล้ว
เฮ้ยผมจะไหล จะโดนไหล
เลือดน้อยถอยไป เลือดเยอะไว้ข้างหน้าเลือดน้อยถอยไป ตีตีบ้าน <laughs> เมตรห้าครับ เมตรห้า โอ้โหนับถือใจทุกคนมากครับตอนนี้ นี่คอนเทนต์ว่ะ
ควรพักนะ ควรพักนะคอนเทนต์แบบเนี้ยโคตรเหนื่อย
อ้าอยากจะหาข้าว
<laughs> หาจัดเลย
คอนเทนต์
คอนเทนต์
ต้าแบกจัดเลย
เออเวต้าแบก เฮ้ยกิ๊กซี่ยกสวยหลายรอบเลยนะ ไอ้นี่กันเลยเล่นดีกันทุกคนเล่นดีกันทุกคน <laughs> มีผมคนเดียวตาเพียบเลย <laughs> ยกก็ยกไม่โดน
ตอนนี้ยังไงต่อพี่
เออ
แทงห้า
แทงห้าไหม
ตอนนี้เอาไง
ห้า แข่งห้า
ตอนนี้เอาไงต่อ
แทงห้าไหม แทงห้าไหมแทงห้าไหมไป ปกติไหม <laughs>
Sorry ass D J.